วันนี้นะครับ Thai-Angler Over the Top นะครับได้มีโอกาสมาร่วมสังเกตการบรรยากาศงานแจกรางวัลนะครับของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย รางวัลกินรีนะครับใครในวงการตกปลาของเราได้มารับต้องดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ทางททท หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดงานประกาศรางวัลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ Thailand Tourism Award สองพันสิบห้า ครั้งที่ สิบ ซึ่งงานนี้เป็นการแสดงถึงการยกระดับมาตรฐานการบริการ เพื่อการแข่งขันอย่างมีคุณภาพ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนั้นมาจากทั่วทั้งประเทศ และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับวงการตกปลาไทยของเราครับ เพราะในครั้งนี้คุณ Bobby จากแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้รับรางวัลประเภทรายการนำเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ที่มีชื่อโครงการว่า Fly Fishing Project ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างความเข้าใจในบริบทของชุมชน และความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมท้องถิ่น เพื่อก่อให้เกิดความรักความภาคภูมิใจ อีกทั้งกระตุ้นให้ประชาชนช่วยกันอนุรักษ์คุณค่าของชุมชนในทิศทางที่ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วในวันนั้นก็มีคนไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณ Bobby หลายคนเลยครับ เป็นใครกันบ้างต้องชมครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งท่านก็มีบทบาทหนึ่งเป็นนักตกปลาด้วย
ครับ ครับ
ท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างกับที่ Bobby ได้รางวัลบ้างครับ
ก็ถือว่าคุณ Bobby เนี่ยเป็นผู้ปลุกนะครับ เรื่องของการตกปลากีฬาไฟ แต่นอกเหนือจากการตกปลาแล้วครับ เรื่องของการอนุรักษ์
ครับผม
นะครับ การต่อยอดเพื่อให้กีฬาประเภทนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันคงอยู่กับเราอีกนานเท่านานเนี่ยนะครับ
ครับท่าน
ก็ถือว่าคุณ Bobby ได้เป็นคนที่ทำแนวทางอันเนี้ย
ครับ
นะครับ มาสู่ประเทศไทยนะครับ ขอชื่นชมในผลงานครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับที่เป็นนักตกปลานะครับ ถ้าจะหันมาเริ่มเล่นเบ็ดไฟนะครับ ปรึกษาทางคุณ Bobby ได้นะครับ เราก็ปัจจุบันนี้ก็มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นกีฬาที่ไม่ได้เอาเปรียบปลานะครับ
ใช่ครับ
มันต้องใช้เทคนิคมากกว่า spinning casting หรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ลองดูครับ แล้วคุณจะติดใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบพระคุณครับท่าน
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับท่านสุภเลิกษ์สุรางกูลนะครับ ก็ท่านมีอะไรจะคุยกับ Bobby บ้างครับท่าน
เอ่อก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ในโอกาสที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ไม่ไม่ใช่ได้ง่าย ๆนะครับ
ครับ
ก็ต้องนอกจากผ่านเกณฑ์แล้วก็จะต้องแข่งขันกันเองกับในภูมิภาคภาคเหนือ
อืม ครับผม
นะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณ Bobby นะครับที่ได้นำสิ่งดีๆ
อืม ครับ
ทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์นะในเรื่องของการกีฬาที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะก็หวังว่าจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ เอ่อประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับครับ
ครับท่าน อืม ครับ แล้วเป็นไปได้ไหมครับที่การตกปลาแบบนี้จะมีเข้ามาประกวดอย่างนี้กันอีกเรื่อยๆครับท่าน
เอ่อผมคิดว่าคือใน Tourism Award เนี่ยทุกสองปีมีการประกวดครั้งหนึ่งนะครับก็ก็หวังว่าครั้งต่อไปเนี่ยทาง
ครับ
Fly Fishing Project ก็จะส่งเข้าประกวดอีกนะฮะ
ครับ
เอ่อไม่จำเป็นจะต้องเป็นภูมิภาคภาคเหนือนะอาจจะขยายผลไปยังภูมิภาคอื่น เพราะผมคิดว่าเอ่อเป็นทั้งกีฬาและเป็นทั้งการอนุรักษ์เนี่ย
ครับท่าน ครับ
เอ่อเป็นแนวคิดใหม่สำหรับคนไทยนะผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีที่มีคนริเริ่ม
อืม ครับ
ทำกิจกรรมเอ่อทำนองนี้ในประเทศไทยก็เชื่อว่ามีอนาคตครับ
ครับ
ก็คงจะต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกันแพร่หลายมากขึ้นนะครับ
ครับ ต้องขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ ในฐานะนักตกปลารุ่นใหญ่แล้วก็ไปมาแล้วทั่วโลก พี่บังมีความเห็นยังไงกับน้องบ้างเอ่ย
ผมดีใจนะครับที่วงการตกปลาเมืองไทยเนี่ยมีกิจกรรมประเภทฟลายเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะคิดไปมามาแล้วเนี่ยหลาย
ครับ
ๆ ที่เราเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยมันก็เหมาะที่จะทำแล้วก็ไม่มีใครที่จะคิดทำ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งผมก็ไม่นานเนี่ยเพิ่งเพิ่งสักสองปีเนี่ยผมได้เห็นในข้อความใน Facebook ของของบอย
ครับ
ก็เลย
อืม
เสียบตัวเข้าเองเข้าไปไปนั่งคุยด้วย
<laughs> ครับ
ไปคุยด้วยว่าผมกิจกรรมนี้ชอบแล้วก็เลย
อืม
คุยกันไปคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันไปจนเขาได้รับรางวัลวันนี้
ครับ โอ้โฮ นี่ผลักดันเป็นอย่างมาก
ซึ่งก็ยินดีด้วย
ครับ
ที่ได้รางวัลอันนี้มา
ครับ
ปีหน้านะฮะผมหวังว่าไอ้ตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยนสี
อืม
เป็นสีทองให้
ครับผม
คิดเหมือนกันเลย
สวยงามครับ
ครับ
อันนี้สิ่งหนึ่งที่ที่เราอยากจะให้วงการของเราเนี่ย
ครับ
เป็นในเรื่องของอ่าดูแลเรื่องของธรรมชาติ
อืม
เรื่องของสิ่งแวดล้อมและเป็นเรื่องของเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะว่าในสังคมคนบ้านเรายังคิดว่าตกปลาคือการทำบาป
ครับ อืม ใช่ ๆ
แต่นี่ไม่ได้ทำบาปแต่นี่สอนให้คนรู้จัก
อืม ครับ
ฤดูกาล
ครับผม
สอนให้รู้จักรักษาธรรมชาติ แล้วก็สอนให้รู้จักถึงชีวิตต่างๆที่ที่นั่นมา
อืม
แล้วแม้กระทั่งดีใจนะฮะไปเมืองนอกเมืองนามาหลายที่ซื้อซื้อเหยื่อปลาย
ครับ ซื้อเหยื่อฟลาย
เขาบอกว่าไม่ที่หลังไม่ต้องมาซื้อนะบ้านเขาอะเมืองไทยทำ
อ้าว <laughs> เป็นเสียอย่างนั้นนะพี่
ใช่ครับใช่ครับโอ้เยี่ยมมากเลย
ก็ ยอดเยี่ยมจริงๆ ครับผม
ดีใจด้วย
ครับผมครับ อา
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักแสดงคนคุ้นหน้านะครับ นี่คุณไผ่
ครับผม
ในฐานะนักตกปลา นักอนุรักษ์ และเคยไปกับ Bobby เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
มีอะไรจะพูดกับเขาบ้าง
ก็โอ้นี่ พอรู้ข่าวมาว่าพี่ Bobby ได้รับรางวัล
อืม
รางวัลนี้นะฮะกินรีครับ
กินนารี
อันนี้เป็นรางวัลอ่าดีเด่นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ประเภทรายการนำเที่ยว
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นโครงการเดียว โครงการตกปลาโครงการเดียวเลยที่ได้รับรางวัล
ครับ
แบบนี้
ครับ
นะฮะก็คือจริงๆก็เคยไปโครงการนี้กับพี่ Bobby มาแล้ว
อืม
คือเป็นโครงการ ตกปลาเชิงอนุรักษ์ จริง ๆ ที่จับต้องได้ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย แล้วที่ผมรู้มาคือมีโครงการเดียว
โครงการเดียว
โครงการเดียวเลยก็ได้รู้อะไรความเป็นมาความเป็นไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เกิดมานานแล้วเนอะกว่าจะมาถึงวันนี้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ Bobby ไม่ใช่แบบอยู่ๆสองสามวันได้
ใช่ ใช่ครับ
มากกว่าสองสามปีใช่ไหมพี่
มากมากกว่านั้น
นะก็ประวัติมันมัน
มากมาก
มากเลยครับ
มีอะไรมากกว่านี้เยอะครับแต่รู้สึกแบบประทับใจมาก
ครับผม
แล้วก็ดีใจแทนแทนพี่
ครับ
Bobby ด้วยฮะแทน
อืม
ครับ
วงการตกปลาด้วยที่แบบมีโครงการดีๆแบบนี้แถมได้รับรางวัลแสดงว่ามันมันควรจะเขาเรียกอะไร
มิติใหม่
เออมันมีมิติใหม่มันควรจะพัฒนาต่อไป มันควรจะมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีกเยอะๆ
ใช่ครับผม
อยากให้แบบการตกปลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงาม อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาอนุรักษ์กันมาตกปลาเชิงอนุรักษ์กัน
ครับ อืม
นะ เพราะเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยการท่องเที่ยวเขาเห็นแล้วว่ามันมีความสำคัญ
ใช่
ครับ
นะฮะก็
พัฒนาต่อไปให้
สุดยอด
ใช่ครับ
ยั่งยืนนะ
ครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้พี่มี
ครับ
ครับ
อะไรช่วยเลยเต็มที่
โอเคครับขอบคุณ
ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
ครับผม
และท้ายที่สุดนี้นะครับ รายการ Thai-Angler Over the Top ต้องขอแสดงความยินดีจริง ๆ นะครับ กับคุณ Bobby ที่ผลักดันนะครับ
ครับ
จนการตกปลาเนี่ยได้รับการสนใจนะครับ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จนกระทั่งได้รับรางวัลกินรี
ใช่ครับผม
สัญญานะว่าครั้งต่อไป
ครับ
สีทอง
ทอง ครับผม สัญญาครับ ผมสัญญา
พยายามครับและสู้ต่อไปเราเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม ครับผม